สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Awakening Guidance จากช่อง Awakening Era ภายใต้แบรนด์บ้านอิ่มสุภกะ บ้านแห่งกัลยาณมิตรที่นำความดีงามมาให้คุณจนอิ่มใจค่ะ คลิปนี้เป็น Collective คลิปนะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่าคนที่ทำให้คุณหวั่นไหวนะคะ เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ <laughs> หัวข้อน่ารักไหม คนที่ทำให้คุณหวั่นไหวเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ เป็นพลังงานมวลรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ก็ดูแบบอย่าได้ซีเรียสจริงจังจนเกินไปดูเพื่อความบันเทิงนะคะ แล้วก็ ดูเพื่อการรับพลังงานดีๆ อะไรดีเก็บไว้อะไรไม่ดีไม่ต้องรับไป แล้วก็ใช้สติและปัญญาในการรับชมรับฟัง นำสิ่งที่เป็นประโยชน์ไปปรับปรุงไปปรับใช้ในชีวิตเพื่อพัฒนาชีวิตและจิตวิญญาณนะคะ วันนี้ต้องก็จะใช้ไพ่สำหรับนี้ก่อนนะคะ คือ Jazz Inspired Oracle Cards นะคะ แล้ว ถ้าทันก็จะมาต่อไพ่พี่ Haru Oracle กันนะคะ โอเคค่ะ มาเริ่มที่ไพ่ Jazz กันก่อนนะคะ รู้สึกลุ้นๆเหมือนกันเนาะ คนที่ทำให้คุณหวั่นไหวนะคะ พลังงานมวลรวมวันนี้เนาะ คนที่ทำให้คุณหวั่นไหวจริงๆแล้วเขาคิดเขารู้สึกยังไงกับคุณนะ อ้าว ติดมา2ใบ ว้าว เขาเป็นคนมีเสน่ห์อ่ะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์ คุณดูดีๆก่อนนะ เขามีใครอยู่แล้วเปล่า เพราะว่านี่เขาอยู่กับอีกคนนึงอ่ะ แต่เขาก็แบบ มองมาอีกคนนึงเนาะ มีผู้ชายคนนี้อยู่กับคนนึงแล้วมองมาหาอีกคนนึง แล้วทำท่าอย่างเงี้ย แบบ เดี๋ยวไว้โทรหากันนะ <laughs> ไม่ได้หมายถึง เดี๋ยวดูไปก่อนนะ แต่อาจจะไม่ได้หมายถึงว่า เขาต้องมีอีกคนนึง แต่ดูแบบเขาเป็นคนมีเสน่ห์ อาจจะไม่ได้หมายถึงต้องเจ้าชู้ก็ได้ แต่เขามีเสน่ห์ เขาคิดเขารู้สึกไงกับคุณ แต่ก็ว่าเขาสนใจแหละ แล้วก็มันมีไพ่ The Moon เนาะ เป็นไพ่แบบ อันนี้มันเป็น Oracle นะ แต่มันให้ feeling เดียวกับพวกไพ่ The Moon เลย คือมันเป็นความรู้สึกของ การความคิดอะ ความคิด ความทั้งความคิดถึง ความเครียด ความวิตก ความคิดมาก น่าจะมีเรื่องที่แบบเหมือนกับในความสัมพันธ์เนี้ยเขาก็กังวลอยู่เหมือนกันว่า เอ้ย มันจะเป็นไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วคนหนึ่งอ่ะจะมีความเป็นแบบ ผู้หญิงที่แบบนุ่มนวลอ่อนโยน โดยที่ไม่ได้จะต้องเป็นเพศหญิงก็ได้นะ เอาว่ามีคนหนึ่งอ่ะที่จะแบบ มีความเป็น feminine energy เป็นพลังงานเพศหญิงสูง มีความนุ่มนวลอ่อนโยน มีความเป็นแม่สูง มีความแบบว่าต้องการปกป้องดูแลอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนแคร์ เป็นคนแบบมีเมตตาประมาณนั้น ว้าว เป็นไพ่คู่รักนะคะ cheek to cheek แก้มชนแก้ม อันนี้เป็นไพ่ที่มี connection ของความเป็นคู่รัก เป็น soulmate เป็น soul connection ได้ เป็นคู่แท้ก็ได้ นะ เชื่อมโยงทางจิตวิญญาณก็ได้ มีความเป็นคู่รักที่ จริงๆแล้วรัก เราก็อยากจะอยู่ด้วยกันไปจนแก่เฒ่าอะไรอย่างเงี้ย อยู่ด้วยกันไปยาวๆอะนะคะ You deserve เขาอยากเอาความรักมาให้คุณ เขาอยากนำความรักมามอบให้คุณ เขาเห็นว่าคุณคู่ควรกับความรักดีๆ ก่อนไพ่ใบนี้จะออกอะ แตงกวาจะพูดคำหนึ่งแล้ว แตงกวาไม่รู้ด้วย energy แตงกวารู้สึกว่า เขาอาจจะเป็นแค่คนมีเสน่ห์ ไม่ใช่ทุกกรณีนะ ที่เขาจะเจ้าชู้ หรือเขาจะมีคนอื่นอะ หรือถ้าเขามีใครอยู่ในความสัมพันธ์ตอนนี้ เขาก็สนใจคุณแหละ แต่ว่า เขาไม่ได้อยากจะแค่เล่นๆน่ะ เขาอยากจะจริงจังกับคุณนะ เขาก็เลยมีความแบบว่าคิดเยอะคิดมากวิตกกังวลอยู่อะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าเขาจะมีใครหรือไม่มีใครก็ตามนะ แต่แน่ๆเขาเป็นคนเจ้าเสน่ห์อยู่ แล้วเขาก็อยากจะจริงจังแหละ เขาอยากจะไปแบบลองเทอมไปยาวๆกับคุณ แล้วเขาก็เห็นว่าคุณคู่ควรกับความรักที่ดี ดังนั้นต้องก็มองว่าเขาไม่ได้จะเข้ามาทำไม่ดี หรือว่าจะมาหลอกคุณหรอก เขาแบบ อยากจะมาบอกรักคุณ อยากจะแบบว่ามาสารภาพรักกับคุณ เขาอยากแบบเห็นว่าคุณแบบ deserve อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นไพ่ที่แบบน่าจะไปดูคอนเสิร์ตเนาะ แล้วก็ ทำรูปหัวใจ ความรักมันเหลือเฟือมากเลย มันล้นหลามออกมาแบบ ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือคนในฮอลล์นะ เนาะ ทำมือแบบเดียวกัน กูดีกูดี คือแบบเหมือนแบบ เขารู้สึกว่าความรักเนี้ยมันมีแนวโน้มที่น่าจะแบบดีเติมเต็มซึ่งกันและกันได้ดี แล้วก็แบบทำให้แบบว่า มี laughter มีแบบมีความสุขสันต์มีเสียงหัวเราะมีรอยยิ้ม มีแบบ มีความปิติสุขอ่ะ น่าจะมีสิ่งดีๆ น่าจะเข้ากันได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเนาะ อันเนี้ยคือแบบ เขาเห็นความหวัง ไพ่ดูสิ สีแบบเปลี่ยนโทนเลยนะ สีแบบความหวังนะคะ มาที่ไพ่พี่ฮารุกันบ้างนะคะ โอ้โห <laughs> ข้าวใหม่ปลามันไพ่ข้าวใหม่ปลามันขึ้น ตอบชัด คนที่ทำให้คุณหวั่นไหวเขาคิดกับคุณ <laughs> คิดไปไกลด้วยนะ ไม่ได้คิดน้อยๆ คิดแบบ อยากจะแบบสวีทกับคุณ อยากจะแบบ มีเวลา2ต่อ2 อยากจะแบบมีเวลาแบบว่าข้าวใหม่ปลามันกับคุณอะไรอย่างเงี้ย พลังงานตั้งว่าแบบว่า โอ้ my god มันขึ้นมาจริงๆ ตั้งว่าแบบ รู้สึก ร้อนเผาขึ้นหน้าแล้วแบบจะเขินไปด้วยแล้วเนี่ย คือจะบอกจริงๆนะคะว่า อันนี้พลังงานมวลรวมนะ ไม่ได้ดูให้ตัวเองนะ ต้องบอกก่อนจริงๆ <laughs> แต่ว่าพลังงานมันรู้สึกอย่างนั้น แต่ก็เหมือนได้แมสเซจไปด้วยแหละ โอเค อ่ะ อันนี้นะคะ ที่ตังกวาบอกว่าเขาเจ้าเสน่ห์ใช่ไหม ตังกวา confirm ด้วยอีกสำรับหนึ่ง ไพ่ขึ้นหนุ่มเจ้าสำราญ เขาเป็นคนมีเสน่ห์จริงๆ เขาเป็นคนที่อยู่ในแวดวงสังคมที่ต้องเจอคนเยอะอะไรอย่างเงี้ย บางคนอาจจะสามารถแบบว่าอยู่ในแวดวงสังคมชั้นสูงเลยด้วยซ้ำอะ ออกงานอะไรอย่างเงี้ย ใส่ทักซิโดแต่งตัวดีๆแบบนะคะ ดูต่อนะ ว้าว ฐานะดีด้วย นะ เป็นมหาเศรษฐีอีกต่างหาก <laughs> แล้วก็เป็นคนที่แบบมีโลกส่วนตัวสูงอยู่เหมือนกันนะ มีความเป็น introvert อะ คือเขาไม่ได้ คือต่อให้เขาฐานะดี เขาก็ไม่ได้ต้องการอะไรในชีวิตมากมายนะ เขาแค่แบบ ต้องการชีวิตที่ดี มีความสุข มีชีวิตรักที่มีความสุข แล้วก็มีพื้นที่สงบสุข พื้นที่ส่วนตัว แล้วในความรักเนี้ย เขาก็อยากให้มันแบบเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มีความนุ่มนวลอ่อนโยน แบบว่า มีเวลาให้กัน แต่ก็มีพื้นที่แบบ ของตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เร่งเร้า ไม่กดดันอะ สบายๆ เป็นความรู้สึกแบบนั้นนะคะ ไพ่อึดอัดขึ้น มันก็ว่า มีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันที่ตอนนี้เขา มันมีสองกรณีอ่ะ คือที่ตังก็บอกอ่ะ คืออันแรกคือเขาอาจจะ มันต้องมีอะไรติดอยู่อะที่ทำให้เขายังไม่มาสารภาพรักกับคุณ อาจจะเป็นเขามีใครอีกคนหนึ่งอยู่ตามไพ่ใบแรกเนาะ หรือถ้าไม่ได้มีใครอีกคนหนึ่งอยู่เนี่ย เขาจะต้องมีอะไรที่ติดพันหรือติดใจ อาจจะแบบเขาอาจจะรู้สึกว่ามันจะเหมาะสมไหมอะไรแบบนี้เนาะ หรือมีความคิดอะไรหลายๆอย่าง หรือมีเรื่องที่เขา ทำให้เขากังวลเครียดคิดมากที่ไพ่แบบพระจันทร์ก็ขึ้นน่ะนะคะ เปิดอย่างละ5ใบละแตงกวาขอดูใบ อีกนัยยะหนึ่งตรงละก็ที่ตรงกับที่บอกเมื่อกี้เลยก็คือ งานยุ่งล้นมือด้วย เนาะ นะคะ เนี่ยคือพลังงานมวลรวมของคนที่มาดูวันนี้นะถ้าใครอยากสนใจดูดวงส่วนตัวบำบัดโคชชิ่งก็แอดบ้านอิ่มสุภกะนะคะบ๊ายบาย